โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะปั่นจักรยานกลับแหลมแท่นไปแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณล็อก15นะ ล็อก15ช่วงต้นหาดเดี๋ยวจะปั่นจักรยานกลับไปที่แหลมแท่นแล้ว เมื่อกี้ไลฟ์ใน TikTok มาสักพักนึงแล้วโอ้โห 11:32 น.นี่จะเที่ยงแล้วนะเนี่ย โอ้โหเราได้เงินเดือนเป็นหมื่นแน่เลยเนี่ย ก็จริงว่ะแต่ไม่พอนะ สัก 30,000 ก็น่าจะโอเคอยู่มั้ง แต่มันยังไม่ถึงนะสิ ทำไลฟ์ จนสายเลยเนี่ย จนจะเที่ยงทำไปได้ นะปั่นจักรยานกลับดีกว่างั้น กลับเฉยๆนะฮะ ทรายเข้ารองเท้าเราแล้วเดี๋ยวไปหาที่ เอาทรายออกตรงแหลมแท่นล็อกหนึ่งล็อกตะบอยดีกว่า มาอยู่แถวป้าติ๋มโต้รุ่งนะครับผมโซนนี้ก็ เลยซอยหนึ่งมาจะมีร้านอาหารอยู่ค่อนข้างเยอะ ถึงจะเป็นวันหยุดค้าขายริมชายหาดก็เถอะ ร้านอาหารก็ยัง เพียบอยู่ หาไม่ยากหรอกร้านอาหารเนี่ย แค่ไม่มีขายริมชายหาดเฉยๆ ขอปั่นจักรยานกลับรวดเดียวเลยนะครับผม พร้อมกับ ให้เห็นบรรยากาศ ริม ชายทะเลกันไป ยาวๆ อันนี้ล็อก free zone ที่3นะครับผม วันนี้ก็เหมือน free zone ทั้งหาด เราอยู่ตรงศูนย์ บริการ นักท่องเที่ยว เทศบาลแสนสุขแล้ว ล็อกที่25อ๋อพี่ป้อมอยู่ล็อก21 22ไม่น่าปั่นเลยพี่ป้อมทุกที เพราะว่าปั่นมาแป๊บเดียวมันก็เลยแล้ว The Thai Resort หาดบางแสน31ล็อก31แล้ว หาดบางแสนล็อก35 โอ้ยเลยไม่กินน้ำในเช้าเลย หิวน้ำเหมือนกันนะ แต่ผมไม่ได้ดูหน้าจอนะครับผมไปปั่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงบ้านแล้ว ตอนนี้กล้อง360องศาก็ยังบันทึกอยู่เลย แบตยังไม่หมดอีกหรอเนี่ย รู้สึกเราโม้มาตั้งนานแล้วเนี่ย ในเฟซนี่ไม่ได้ดูหน้าจอเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น ใครถามถ่ายอะไรมานี่ จะยังไม่เห็นข้อความนะครับ เดี๋ยวไปลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวไป ตอบคำถามกันอีกทีนะ วันนี้ ช่วงเช้านี่น้ำจะอยู่ในระดับไม่ต่ำกว่า3เมตร ขึ้นสูงสุดตั้งแต่ช่วง 2 โมงครึ่ง ประมาณบ่าย 2ลงอีกนิดหน่อยแต่อยู่ในระดับเกิน3เมตรอยู่ ตอนเย็นก็ประมาณ3เมตรกว่าๆแต่พอหลังพระอาทิตย์ตกกลางดึกก็จะหวบหาบ ต่ำสุดประมาณสัก เที่ยงคืนตี 1ตี 2อะไรประมาณนั้นนะฮะ เหือดแห้ง 0.2 เมตรเลยทีเดียว 0.2 นี่คือ20 เซนนะ ต่ำแทบจะ เดินเล่นกลางชายทะเลได้เลยนะ เรามาโผล่ถนน กลางหาดกันแล้วแล้วก็หลังศาลเจ้าพ่อแสน ผมจะอ้อมศาลเจ้าพ่อแสนเล็กน้อย เพื่อให้ได้ สักการะเจ้าพ่อแสนนิดนึง เห็นหรือเปล่าเนี่ย เห็นแต่ด้านข้างนะ เอ๊ะมีป้ายอะไรด้วย เหมือนกับบทสวดคาถา อะไรต่างๆนานานี่คือหลังศาลเจ้าพ่อแสนนะครับ เดี๋ยวจะปั่นไปเรื่อยๆจนถึง แหลมแท่น ล็อกหนึ่ง อันนี้คือ ล็อกที่49ล็อกที่50สิ้นสุดที่ล็อกที่84แล้วก็จะมี free zone ที่8 free zone สุดท้าย แต่วันนี้เป็นวันอังคารก็จะเป็นที่โล่งไปหมดเหมือน free zone ไปหมดเลย คนไม่ค่อยเยอะนะวันนี้ คนเบาๆเอ้ย เราต้องหยุดที่เซเว่น เพื่อที่จะซื้อกาแฟนี่หว่า เพราะว่ากาแฟใกล้บ้านเรามันไม่มีกาแฟที่เราอยากกินเลย ต้องมากินกาแฟตรงเซเว่น
ประกาศสำหรับนักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการ ห้ามจำหน่ายอาหารแและเครื่องดื่มทุกชนิดบริเวณชายหาดบางแสนทุกวันอังคาร เนื่องจากเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์ของชายหาด แต่นักท่องเที่ยวสามารถใช้พื้นที่บริเวณชายหาดเพื่อเล่นน้ำพักผ่อนได้
เดี๋ยวเราจะไปเซเว่นตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็ทิ้งท้ายกันตรงแถวนี้เดี๋ยวจะออกไปเซเว่นแล้ว
ห้ามจอดเบียดมือและใส่เกียร์ว่าง เพื่ออำนวยความสะดวกแก่รถที่จอดอยู่บริเวณด้านใน
เรือพี่ภูมิเหรอนี่มาจอดตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปเซเว่นตรงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ พามาดูกันเท่านี้ก่อนละครับผม ไม่ออกมาแล้วขี้เกียจออกมาแล้ว ตอนเย็นนู้นนะ รอให้พระอาทิตย์ ลับหายไปก่อน เดี๋ยวค่อยออกมาอีกที สำหรับวันนี้ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วกัน บ๊ายบาย อุ๊ฟ <coughs> โอ้ย